Aí, esse é o DJ Gudog, o cachorrão das putas.
DJ Gudog, solta putaria, porra. Solta putaria, porra. Solta putaria, porra. Solta putaria, DJ Gudog.
สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่อง Armmaxvelx3 นะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวชนาธิปสรงกระสินธ์อีกแล้วนะครับผมแต่อันนี้จะเป็นร่างที่แจกฟรีนะครับผมเป็นร่าง epic ชนาธิปสรงกระสินธ์ทีมชาติไทยนะครับผม น่าจะเรียกได้เลยว่าเป็นร่างทองของพี่ชนาธิปสรงกระสินธ์นะมีเม็ดไอ้นี่ด้วยอะไรวะเม็ดเสริมพลัง ก็เม็ดเสริมพลังเขาก็จะเป็น ball carrying นะ แปลตรงตัวก็แบกบอล คือเหี้ยอะไรวะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับคนดูแต่เอาเป็นว่าจะไปเล่นใน rank ให้ดูนะครับ rank ก็รีใหม่ๆสดๆร้อนๆสวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่อง Arm Maxwell เอ้ย ไอ้เหี้ยกูพูดไปแล้วอันนี้คลิปตัดเอ้ยหลุดปากเลยเนี่ย ไม่ใช่นะครับผมอันนี้คือแบบมันต่อกันนะแบบ smooth smooth นะครับผม ยิงยิงไม่ใช่คลิปตัดหรืออะไรอย่างใดนะ โอ้เจอคนรหัสใหม่แบบนี้นี่มีแววว่าจะตึงครับ อาจจะสมอฟมาเล่น ก็ไปลุยกันเลยครับผมไปดูกันว่าชนาธิปโสกสินผมจะโหดขนาดไหนนะ จะโหดขนาดไหนไปดูกันเลยนะชนาธิปเอ้ย ชนาธิปร่างทองนะครับอะไรมาชนาธิป ลิ้นผมแบบมันใหญ่นะครับผม ก็เริ่มเกมกันแล้วนะเชลซีทำไมเขาตั้งชื่อทีมว่านิวอะ นิวคาสเซิลหรือเปล่าวะอันนี้สมุนแต่ใช้แบบตั้งปกเป็นเชลซี เริ่มเกมละ มาครับเราก็ใช้สูตรเหมือนเดิมนะใครดูช่องผม บ่อยๆจะรู้นะครับว่าใช้สูตรอะไร ไปนะครับผมไปนะครับผมไปนะครับผมป้าบติด เฮ้ยโอ้ยมันจะ fake shot เฮียเวอร์จัดเลยอย่างนี้เสมอไหมเนี่ยมัน fake shot เป็นเนี่ย อ๋อเฮ้ย ไอ้เฮียจะเสมอ เสมอของแพ้นี่แม่ง fake shot หน้าโกเนี่ย ชิบหายชนาธิป เมสซี่ เอา บันไลละบันไลละ เอเซ่เอเซ่มาดิครับเอเซ่หรอ โอ้ยกันเต้วะ ใจเย็นครับค่อยๆต่อบอล ตบกลับ ไม่ไหวครับไปต่อโรเบร์ตสัน หวดโป้ ข้ามคานสวยๆเลยจังหวะนี้ ไม่เป็นไรครับเราเอาใหม่กันได้ เปิดบอลไปเลยบูโน่ฟันเดส โคกนี่มาโป้งเฮ้ยซ้ำชนาทิพย์ไม่ถึงบอลไม่ถึงนะ เป็นไรครับเอาใหม่ได้เอาใหม่ได้เก็บตกจังหวะสองเอ้ยสวยครับซาบี้วิ่งมาเก็บบอล ชิ่งสามเหลี่ยม เฮ้ยเมสซี่ กูว่าแล้วไงล้ำหน้า ไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่ มาครับผม ทีมเขาหลังใครว่างก็ไม่รู้เมื่อกี้ลืมเปิดไปดูนะ ไม่รู้กูเปิดดูไปแล้ววะลืมว่ะ อ๋อเปิดดูไปแล้วนี่ว่ะ นี่ครับหลุดเป็นทุ่งเลย โอ้ยเฮียเอ้ยเกือบไม่ดักบอล เกือบไม่ดักบอลของจริงเมื่อกี้ ไม่ดักบอลขึ้นมากูก็โกรธอะบอกเลย ไอชนะทิพย์เอ้า อย่าปล่อยบอลพี่อย่าปล่อยบอล ปล่อยวางได้แต่อย่าปล่อยบอลพี่ กอนนาเต้ว่ะ มาดิครับ มาดิชนะทิพย์สงกสิน ไปครับนี่มา ไปครับไปครับบูโน่ฟอร์นันเดสม้วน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  ม้วนอีกรอบ ค่อยๆจ่ายกัน นี่ครับระดับติกิตาก้า เฮ้ยโอ้ โดนบล็อก เดบี้ ชนเอลิเซ่ สวยครับเทนอเล็กซานเดอร์โนฮัก ฮัก นี่เจอกูหลอกสองเอ้ยคิดเคสใส่ก้อยวะ ชนะที่ เจอลูก งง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 งกูก็งง สวยครับชนะทิพย์กลับไปเอาบอลหน่อยไปไป ฮักอ่ะ เฮ้ย ฮะ เฮ้ยควรเข้าแล้วนะเมื่อกี้ เอ้ยนี่มา เฮ้ยชนะทิพย์ เฮ้ย โอ้ จ่อ2 ล้านรอบแล้วไอ้เหี้ยยิงดีวะ โอ้เหี้ยอะไรมึงเนี่ยมึงยิงเป็นหรือเปล่า มึงจ่อแล้วเพื่อนเมื่อกี้มึง หมดคำจะพูดโอ้โห นี่นะครับชนะทิพย์ตัวแจกใหม่ก็ดูเอานะครับว่าควรเอาไปใช้หรือเปล่า สุดยอดยิงจ่อสองรอบ ไม่เข้านะ เกินไปหรือเปล่าพี่ สุดยอดจริงเหนือจินตนาการและความคาดหมาย เกินไปแบบนี้เกินไปไม่รับไม่ได้นะครับช่องอาร์มแม็กเวลรับไม่ได้นะครับ คนดูจะทัวร์ใส่กูก็เรื่องของมึงเลยนะครับตัวแม่งเก่งขนาดนี้ เฮ้ยช่องกูมันมีทัวร์ให้ลงด้วยเหรอวะยิ่งไม่มีคนดูอยู่เฮ้ยหลุดปากไป <coughs> ช่วงนี้ช่องยิ่งตกอับอยู่คนดูแม่งไม่ถึง1,000 ซับอ่ะ <laughs> มึงบ้าหรือเปล่าไอ้เหี้ยแม่งเปิดเหมือน YouTube เขาเปิดให้ดูแค่2 วันอะแล้วก็ไม่มีคนมาดูอีกอะ ไม่รู้ว่าทำไมแต่แบบมันเหมือนขึ้นฟีดแค่2 วันอะ พอคนดูแค่ไหนมันก็แค่นั้นอะ เฮ้ยสวยครับ โรเบอร์สันโอ้โหโอ้โหมีแรงจ่ายไหม มีแรงจ่ายไหมเพื่อนกินข้าวหรือเปล่าเนี่ย สวยซาบี้ ไปครับ ไอฮาลูมินิเก้ส่งโค้งๆ หรือผมผิดเองที่แบบเล่นลุมนานเกินไปจนแม่งแบบตัวมันเก่งเกิน จนกลัวมาเทียบกับตัวระดับนี้ กูว่าก็ไม่ใช่นะมันควรเข้านะเฮ้ยเฮ้ยโอ้เหนือเกินพี่ เหนือเกิน เวอร์ไอ้เหี้ยแม่งเหนือเกินเมื่อกี้นึกว่าจะยิง ไอ้เหี้ยที่ไหนได้แม่ง fake shot กู โอ้โห จบ บอกได้คำเดียวว่าจบ นะครับชนะทิพย์หลุดหรือเปล่าโอ้โหใจงี้หวังหลุดเหี้ยอะไรล่ะ ไปครับ ต่อบอล เฮ้ยยาเผื่อฟุก โรเบร์ตันเหี้ยไม่น่าเข้าพวดเลย โอ้โหยังได้อยู่ลูดิเกอร์ ครับชนะทิพย์สงกสิน โอ้โหสวย ฮะ โคตรพ่อมึงตาย ฟาวอะไรวะ เอาละกูเริ่มไม่ไหวจริงๆละไอ้เหี้ยตัวฝั่งกูควายพอกรรมการแม่ง โดนซื้ออีก สุดยอด เชี่ยชิบหายกงมือดียากูดีมาก เดียกูยิ่งเซฟไม่เป็นอยู่สมัยนี้ โอ้โหโอ้โหเจนพี่ สวยครับชนะทิพย์ไป ไปครับชนะทิพย์ ไปเรื่อยไปเรื่อยตัดเข้าในตัดเข้าในตัดเข้าใน โอ้โหเฮียแม่งเคลียร์เลยเอ้า โอ้โหยังเข้าทางมันอีก สวย สวยฮะ ไป โอ้ย ตีดีเฮีย มันติดไปไหนเนี่ย สวย ไป โอ้โหไอ้เฮียเอ้ย มึงก็ลงมาไวเกิน ไปครับซาบี้ ไป นี่มา นี่มา ดวลตัวตัวดวลตัวตัว ไม่ดวลละไอ้เฮียขี้เกียจดวลละ ไป ไปครับ โรเบอร์สัน จอจอ ให้ฮารุมินิเก้ทุบทิ้ง โอ้ what the fuck กูโดนทุบทิ้งเฉยเลย เฮ้ย ไม่เป็นไรครับ เอาใหม่ได้ ชนาธิปสรงกระสินธ์เขาไม่มากันด้วย ซัดเปี้ยง โอ้ หมดอารมณ์เล่นเลยว่ะ ไม่ไหวจริงทีมกู เปิดเข้าไปโง่ๆแม่งเลยไปะ เป็นไรครับ เราเปิดโง่ๆไปลูกนี้ เฮ้ย ชนาธิป เฮ้ย ฟาว ฟรีคิก ว่าดีอย่างน้อยก็ฟรีคิกจากชนาธิปว่ะ มึงไม่ไร้ประโยชน์ละ ถึงมึงจะดูไร้ประโยชน์ก็เถอะเพื่อน เฮ้ย ปั่นโค้งโค้งโค้งมาดิเฮีย ซาวีอลอนโซ โอ้สวัสดีครับ ปั่นสวยๆ งามๆ ตีเสมอจากลูกฟรีคิกว่ะ กูขอได้ไหมอีกลูกเดียว อีกลูกเดียวเพื่อน โอ้โห ทด4 นาทีพันเพื่อน ไป ตักแม่งบอมไปเลย บอมไปเลย บอมเบอร์เดอร์ บอมเบอร์เดอร์ช่วยด้วย ช่วยด้วย อย่าทำอย่างนี้ อย่าทำอย่างนี้ โอ้ย ร้องไห้ เป็นกูร้องไห้อะมึงขอพรจากอัลเลาะห์มึงเลยนะ ด่วนๆเลย ทันปะวะ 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 เร็ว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  เฮ้ย โอ้เป่าหาพ่อมึงเลยเฮียให้กูหน่อยก็ได้ ไม่เป็นไรครับผม อย่างน้อย คลิปนี้ก็มีไฮไลท์ให้คนดูแล้ว <laughs> ไม่เข้าไม่เป็นไรครับ ชนาธิปสรงกระสินธ์ก็ขอรีวิวหน่อยแล้วกันว่าตัวมันดีเลิศประเสริฐศรีขนาดไหน โอ้โห ซาบี้อลอนโซกู 7.5 ดี ฝีมือกูล้วนๆนะปัดลูกจุดโทษอ่ะ ชนาธิป 5.5 พ่อมึงอะกูบอกเลยแม่ง มึงเอาไป 3.5 ไปเฮียเล่นอย่างนี้อะ กากชิบหายเลย ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากเลยนะครับผม บ๊ายบาย โอ้ยหมดแรงวะ ไปละ